ร้อยสวนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พวกนั้นหมักน้ำปุ๋ยหมักน้ำชีวภาพ ผมก็ให้เอาใส่ ใส่เพจอะใส่เพจแก้วนะเอามาคนละเพจนะแล้วก็เอาใบส้มล่อไว้นะล่อไว้แล้ววันที่ผมไปอะผมเอากล้องจุลทรรศน์เนี่ยไปตั้งหมดห้าตัวตอนนั้นลูกศิษย์ผมหลายประเทศมีทั้งลูกศิษย์จากอินเดียเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นเอ้ยเยอรมัน ไทยเขมรตั้งเลยคนละตัว แล้ว คนฝรั่งมันเขียนไฟทอปธอร่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ปั๊บกลัวเขาไม่เชื่อเราใช่ไหมใช่นะหน้าตาเอางั้นทุกคนก็ถือเพจที่ผมผมล่อเชื้อไฟทอปไปเพจเพจใครเพจมันเข้าแถวมาดูเชื้อ ไฟทอปธอร่าวิ่งกันยุบยับไปหมดนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปไอ้ตรงเนี้ยผมก็ไปทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งที่ภาคใต้ที่สุราษฎร์ เหมือนกันในสวนทุเรียน ก็เจอไอ้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยเจอล่อเชื้อเนี่ยเจอไฟทอปธอร่าวิ่งกันยุบยับไปหมดเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะใจเย็น เชื้อไฟทอปธอร่านะครับขอปิดตรงนี้ก่อน เอ๊ะผมจะเข้าไป ได้ผมยังไง ได้ผม นี่นะ พี ซี นะ แล้วก็ Kingston นะ อันนี้ถ่ายทำที่เทคโนโลยีราชบัณฑิต ในกล้อง ของผม ไฟทอปธอร่าเนี่ยเป็นราน้ำ นะเป็นราน้ำนะครับแล้วก็ อ่าผมปิดเนี่ยนะครับ เมื่อเขาอยู่ในน้ำเนี่ยเขาก็จะแตกสปอร์ ที่ ให้กำเนิด ไอ้สปอร์ที่ว่าเขาเรียกสปอร์แรงเกียมนั่นดีกว่านะเนี่ยแล้วก็มันก็จะปล่อยซูโอสปอร์ออกมาเยอะมากมันจะซูโอสปอร์มานี่คือไฟทอปธอร่า หลายคนเนี่ย ไม่เคยเห็นไฟทอปธอร่าวันนี้ดูเนี่ยนี่คือไฟไฟทอปธอร่า ของทุเรียนนะครับของพืชต่างๆเนี่ยเนี่ยยุบยับหมดเลยนะยิ่งมีความชื้นดินมีชื้นดินชื้นเนี่ยมันยิ่งแตกไอ้สร้างไอ้ถุงให้กำเนิดสปอร์แล้วก็สร้างซูโอสปอร์ที่ปลดปล่อยออกมาแล้วไอ้ซูโอสปอร์นี่ก็จะไปติดกับส่วนของพืชที่รากแล้วก็แทงไอ้ทะลุ germ tube เข้าไปแล้วก็เข้าไปฝังแล้วก็ทำให้เกิด เป็นโรคเนี่ยไฟทอปธอร่า ถ้ามันมากับน้ำฝนท็อปลงยอดใช่ไหม ท็อปลงยอดทางใต้เลยใบร่วงเป็นกราวเลยหรือท็อปลงผลไอ้ช่วงผลผลทุเรียนร่วงอย่างเงี้ยนะอันนี้คือไฟทอปธอร่านะครับ ไม่ยากที่สิ่งที่ผมพูดพิสูจน์ได้ นะงั้นใครทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเอามาให้ผมตรวจผมก็ตรวจให้ได้แล้วมาดูด้วยกันอะไรเงี้ย นะผมไปพิสูจน์ให้เห็นเลยนะ ก็ เห็นแล้วนะอันนี้คือไฟทอปธอร่า เนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วพวกนี้มันไม่ใช่อยู่มันไปในไปไปกับน้ำฝนไปกับอะไรต่างๆมากมายหรืออีกสวนหนึ่งมันมีไฟท็อปเยอะเอารถไปมันก็ติดมากับล้อรถไปอีกสวนหนึ่งมันก็ต่อกันไปเหมือนโควิดอย่างเงี้ย นะก็ติดต่อกันไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีน้ำมันตายไหม ถ้าว่าดินมันแห้งมันตายไหมไฟท็อปไม่ตายมันจะเป็นรูป ปรับตัวเป็นรูปผนังสองชั้นเป็นรูปโอโอสปอร์ฝังตัวอยู่ในดินเป็นรูปโอโอสปอร์เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างที่มีความต้านทานไอโอโอสปอร์นี่อยู่ในดินกี่ปี นะเท่าที่ ศึกษาวิจัยมารวมถึงไอ้พวกต่างไอ้พวกที่วิจัยด้านจุลินทรีย์โอโอสปอร์นี่มีชีวิตอยู่ในดินโดยไม่ตายนะห้าสิบปี <laughs> ไม่ตายเพราะมันหลายคนก็บอกเอ๊ะปลูกทุเรียนไปแล้วปลูกพริกไทยไปแล้วตรงนี้นะ กลับไปปลูกอีกมันก็เป็นโรคอีกเพราะเชื้อมันอยู่ในดินนะครับ เชื้อมันอยู่ในดินเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของการปลูกซ้ำที่ไม่ได้มาปรึกษาผมผมมีเทคนิคการปลูกซ้ำที่ นะ นะนี่ไฟทอปธอร่านะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย พอละ ตอนนี้คนที่ ที่ทำ น้ำหมักชีวภาพไปแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับผมจะขยายกลับมาที่เดิมยังไง นี่มันยังไง ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยว ตรงตัวนี้ใช่ไหม อ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาขอบคุณครับนะครับตอนนี้สำหรับคนที่ทำหมักไว้แล้วทำไมก็ให้ ให้กรองก่อน กรองข้างล่างจะเป็นกากรองเอาน้ำขึ้นมาพอได้น้ำปั๊บเนี่ยให้วัดวัดความเป็นกรดเป็นด่างพวกนี้เวลาหมักเนี่ยมันจะเกิดกรดอินทรีย์มันจะเป็นกรดจัด พี เอช ประมาณ สอง สาม หรือเป็นกรดจัดมาก อ่าแล้วก็มีเชื้อไม่มีเชื้อเราไม่รู้นะเหม็นก็เหม็นเวลาไปใส่ต้นพืชแล้วก็แหมนึก เราเอาข้าวบูดให้ พืชมันกิน <laughs> ข้าวมันบูดนะก็ให้เพราะฉะนั้นพอเรากรองเสร็จ พี เอช มันเป็นกรดแล้วก็ปรับทีนี้ไอ้การปรับเนี่ย จากกรดให้ให้ขึ้นมาอย่างน้อยก็หก หกจุดห้าให้มันพอดีที่พืชเขาต้องการกินได้ดูดได้การปรับเนี่ยทำง่ายๆคือเอาปูนขาวละลายน้ำข้างนอกนะ ละลายน้ำละลายน้ำข้างนอกมันจะเป็นน้ำด่างปูนขาวจะเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ก็เป็นน้ำด่างปูนขาวเราวัดได้เลยมีเครื่องวัด พี เอช วัดเลยนะวัดปั๊บแล้วมันก็จะออกมาเป็นน้ำด่างอาจจะ พี เอช แล้วแต่แหล่งนะ พี เอช แปด พี เอช เก้า ก็เอามาปรับ นะใส่เทใส่ลงไปพอปรับ พี เอช ได้ หก หกจุดห้า แล้วเนี่ยก็เอาต้ม นะคนทำเยอะหม้อสองร้อยลิตรเลยต้มแบบที่เขานึ่งหัวเชื้อเห็ดอะหม้อต้มลูกทุ่งเนี่ยเดือดเลยร้อยองศาสักสองชั่วโมง นะปิดไว้สองชั่วโมงเชื้อตาย นะเหมือนเราจะทำไวน์อย่างเงี้ยพอเชื้อตายปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดแล้วก็พอเย็นก็เก็บใส่ถังยี่สิบลิตรเอาไปใช้ได้เลย แล้วก็ได้อาหารดีให้กับต้นพืชแล้ว เข้าใจบอกนะทำอย่างนี้นะให้ทำอย่างนี้ นะผมก็ต้องไปแนะนำหลายพื้นที่ให้แก้ไขอย่างนี้เพราะบางทีบางคนลงทุนไปแล้วนะโอ้ยหมักไว้บางสวนนี่สวนใหญ่ๆหมักไว้ทั้งหมดโอ้ยร้อยถังโอ้ยไปซื้อปงซื้อปลาขับรถไปตะไกลซื้อตามศูนย์นู้นศูนย์นี้บอกให้ทำอย่างนี้เลยยิ่งลดยิ่งนั่น นะ เมื่อวานไปเมื่อวานผมอยู่ชุมพรผมไม่ได้วางเมื่อวานเอ้ยเมื่อวานอยู่ตากก่อน